พ่อบ้านสุดเก๋า The Way of the Househusband ฉายในปี สองพันยี่สิบเอ็ด เป็นแอนิเมชันจาก Netflix ครับ จะเป็นอย่างไรหากที่สุดของเจ้าพ่อยากุซ่าที่ทุกคนยำเกรง กลับหันหลังให้กับเส้นทางสายนักเลง แล้วผันตัวมาเป็นพ่อบ้าน full time แถมยังมีฝีมือในการทำอาหารชั้นเลิศ เรื่องราวจะสนุกสนานและบันเทิงมากแค่ไหน โปรดติดตามรับชมรับฟังรีวิวนี้ได้เลยครับ พ่อบ้านสุดเก๋าแอนิเมะจากญี่ปุ่นที่สร้างมาจากมังงะอันเลื่องชื่อได้รับความนิยมมากในประเทศญี่ปุ่น ล่าสุดนำมาฉายทาง Netflix ว่าด้วยเรื่องราวของทัตสึหัวหน้าแก๊งยากุซ่าที่ใครก็ตามได้ยินชื่อของเขาแล้วก็ล้วนแต่กลัวเกรง ความเก่งกาจของเขาประมาณว่าลุยเดี่ยวกับแก๊งยากุซ่าฝ่ายตรงข้ามโดยมือเปล่า แล้วทำให้แก๊งราบคาบเป็นหน้ากองเลยครับ ความเก่งกาจของเขาทำให้ได้รับฉายาว่าทัตสึคนอมตะ แต่ด้วยความเบื่อหน่ายชีวิตในวงการนักเลง และได้แต่งงานกับมิคุภรรยาที่น่ารักที่ประกอบอาชีพเป็นดีไซเนอร์ เขาจึงตัดสินใจอย่างเด็ดเดี่ยวว่าจะวางมือจากวงการอาชญากรรมตัวพ่อ แล้วไปเป็นพ่อบ้านแบบ full time ให้มิคุทำงานนอกบ้านที่เธอรัก ส่วนตัวเขาก็ทำงานทุกอย่างในบ้าน ไม่ว่าจะเป็นการดูแลทำความสะอาดบ้าน ทำอาหาร ซื้อของเข้าบ้าน ประชุมสมาคมของหมู่บ้านเป็นต้น เรื่องราวจะเป็นยังไงต่อไปนะครับ สามารถติดตามรับชมต่อได้ทาง Netflix เลยครับ บ้านสุดเก๋า The Way of the Househusband นะครับ เป็นฉบับของ Netflix เขาก็ทำออกมาฉายในซีซั่นแรกเพียงแค่ ห้า ตอนครับ แล้วแต่ละตอนนั้นก็แยกย่อยไปอีก ซึ่งรวมกันแล้วก็ประมาณ สามสิบ ตอนนะครับ ซึ่งแต่ละตอนนั้นก็สั้นมากๆ มากจนขนาดว่าเราสามารถดูแบบรวดเดียวจบได้ทีเดียวเลยครับ สิ่งแรกที่ต้องขอรีวิวก็คือ พ่อบ้านสุดเก๋าเขามีวิธีการนำเสนอในรูปแบบของแอนิเมะที่มีความเป็นเอกลักษณ์มากๆเลยนะครับ คือตั้งใจทำให้ตัวละครหรืออะไรก็ตามที่อยู่ในภาพยนตร์ มีการขยับแบบเล็กๆน้อยๆเท่านั้น หรือแทบไม่ขยับเลยครับ จึงทำให้เรารู้สึกว่าดูแอนิเมะไปด้วย แล้วก็อ่านมังงะไปด้วยในเวลาเดียวกันเลยครับ ตอนแรกที่ผมดูนั้นก็รู้สึกหงุดหงิดใจเล็กน้อยนะครับ ว่าทำไมถึงเป็นแบบนี้ แต่พอดูไปสัก สองสาม ตอน มันก็เริ่มชินครับ วิธีการนำเสนอแบบนี้ได้อย่างรวดเร็ว และไม่มีปัญหาติดขัดอะไรเลยนะครับ แล้วก็ดูเลยไปจนถึง สามสิบ ตอน ผมมองว่าสิ่งนี้มันคือเสน่ห์ที่สำคัญมากๆของแอนิเมชันชุดพ่อบ้านสุดเก๋าเลยครับ อีกจุดหนึ่งคือเขามีวิธีการตัดต่อแบบเร็วๆ จากฉากหนึ่งไปฉากหนึ่งแบบไม่จำเป็นต้องให้มีความ smooth ลื่นไหลอะไรมากนัก แต่เป็นเรื่องแปลกที่เขาสามารถทำในแบบที่เราไม่รู้สึกขัดใจได้เลยครับ การดำเนินเรื่องราวก็เป็นในแบบหลวมๆ แต่ละตอนนั้นก็แทบไม่จำเป็นจะต้องมีความสัมพันธ์กัน หรือไม่จำเป็นจะต้องดูแบบต่อเนื่อง เรียงลำดับกันไป แต่อย่างไรก็ตามนะครับ เขายังมีตัวละครอีกหลายตัวที่ทำให้เรื่องราวทั้งหมดนั้นสามารถเชื่อมหากันได้ และมันก็ทำให้เรื่องเดินไปข้างหน้าได้ เช่น ตัวละครมัสะลูกน้องในแก๊งเก่าของทัตสึมักมาช่วยทัตสึทำงานบ้าน ทำอาหารหรือทำอะไรก็ตามนะครับ แต่ก็จะไม่ค่อยประสบความสำเร็จสักเท่าไหร่ ทำให้ตัวทัตสึต้องลงมือทำเองอยู่บ่อยครั้งครับ หรือตัวละครโทราจิโร่ที่เป็นหัวหน้าแก๊งตรงกันข้ามกับทัตสึซึ่งปัจจุบันผันตัวเองมาเป็นพ่อค้าขายเครป ตัวละครที่ยกมานี้ก็ทำหน้าที่เชื่อมตอนให้เข้ากันได้ และก็ทำให้มีเนื้อเรื่องในการนำมาเสนออยู่บ้างครับ แต่ส่วนบุคลิกของตัวละครทัตสึเองผมชอบมากๆเลยนะครับ มีความเป็น over acting ที่สูงมาก เป็นเอกลักษณ์ของมังงะญี่ปุ่นในอีกรูปแบบหนึ่งครับ ไม่ว่าจะเป็นการทำอะไรก็จะเป็นแบบโอเวอร์ เช่นการเห็นตัวแมลงสาบตัวเดียวก็ทำให้บ้านพังได้เลยนะครับ แต่บุคลิกของเขาที่ผมชอบมากกว่าก็คือ ไม่ว่าตัวละครนี้จะทำอะไรก็ตาม ก็แอบสอนผู้คนอยู่รอบข้างของเขาได้เสมอ ไม่ว่าจะเป็นการสอนแบบคำพูด หรือการสอนแบบการกระทำ แม้จะไม่ได้เป็นเรื่องใหญ่อะไรก็ตาม เช่น การสอนมาสะ ให้รู้จักการซักผ้า ให้รู้จักการทำอาหารเป็น และอีกอย่าง ทัตสึเป็นตัวละครที่มีความใจเย็นมากๆเลยครับ แม้จะถูกยากุซ่าฝั่งตรงกันข้ามทำอะไรเขาก็ตาม เขาก็ไม่ตอบโต้ด้วยความรุนแรง นี่มันแสดงให้เห็นว่าทัตสึเปลี่ยนตัวเองไปแล้วจริงๆครับ และไอการที่ภาพยนตร์มีแค่ สามสิบ ตอน แต่ละตอนก็เป็นตอนสั้นๆมากนะครับ เพียงแค่ตอนละประมาณไม่เกิน สามถึงห้า นาทีเท่านั้น มันก็ทำให้เราดูแล้วรู้สึกว่าเราสามารถเสพมุกตลกเล็กๆน้อยๆ สามสิบ มุก ซึ่งมันเป็นอะไรที่มีความพอดีมากๆครับ ไม่ยาวเกินไป ไม่ทำให้น่าเบื่อ และก็หัวเราะไปกับทุกมุกตลกแบบลงตัวแทบทั้งเรื่องเลยครับ ถ้าใครชอบดูอะไรที่เบาๆสมอง เบาสบายดูแล้วหัวเราะอมยิ้มไปตลอดทั้งเรื่อง เรื่องนี้เหมาะมากๆเลยครับ ทีมสร้างเขาสามารถใส่ความเป็นพ่อบ้านได้อย่างเต็มที่นะครับ แล้วมันก็ทำให้เรารู้สึกว่าตัวละครพ่อบ้านยากุซ่าเปลี่ยนมาเดินทางสายพ่อบ้าน full time ได้อย่างแท้จริง เช่น ทัตสึไปซื้อของที่ห้างสรรพสินค้า ก็จะเรียกร้องให้มีการสะสมแต้มทุกครั้ง นำขวดน้ำพลาสติกที่ใช้แล้วไปใส่ในตู้เพื่อแลกเป็นเงินครับ ใส่ใจกับการเลือกวัตถุดิบ การทำอาหารมากๆ เข้าใจธรรมชาติของแต่ละวัตถุดิบว่าจะมีวิธีการปรุงยังไง และเมื่อปรุงเสร็จแล้ว เขาก็ชอบถ่ายรูปอาหารครับ เอาใจใส่ความสะอาดภายในบ้านเป็นอย่างมาก เรียนรู้เครื่องมือที่จะช่วยทุ่นแรงในการทำความสะอาดบ้านอย่างจริงจัง ไปประชุมสมาชิกของหมู่บ้านแบบไม่ขาด เล่นกีฬากับเหล่าแม่บ้านในหมู่บ้านอย่างมีความสุข และมีความสัมพันธ์อันดีกับแม่บ้านทุกคนที่เขารู้จัก และที่สำคัญเขารู้จักเอาใจใส่เมีย ทำให้เมียมีความผ่อนคลายหลังจากการทำงาน เรียกได้ว่าทัตสึคือพ่อบ้านในอุดมคติของสาวๆหลายคนอย่างชัดเจนเลยครับ แม่ถ้าใครมีพ่อบ้านอย่างทัตสึผมเชื่อว่าผู้หญิงคนนั้นคงจะมีความสุขกับการใช้ชีวิตมากๆเลยครับ ทั้งหมดทั้งมวลที่ผมสาธยายไป มันแสดงให้เห็นว่าตัวละครทัตสึแม้จะเคยเป็นเจ้าพ่อ มีความโหดเหี้ยม แต่เมื่อเขาตั้งใจที่จะทำอะไรแล้ว เขาก็สามารถเป็นไปในแบบที่เขาตั้งใจได้ อย่างจริงจังและจริงใจ สิ่งนี้ทำให้ผมรู้สึกว่าเป็นการสะท้อนค่านิยมอย่างหนึ่งของชาวญี่ปุ่นก็คือ เวลาที่เขาจะทำอะไร เขาก็ทำแบบจริงจัง ทำแบบสุดทาง สิ่งนี้แหละครับที่ทำให้ประเทศญี่ปุ่นและประชากรของชาวญี่ปุ่นนั้น ประสบความสำเร็จชาติหนึ่งของโลกเลยก็ว่าได้ครับ อีกสิ่งหนึ่งที่เป็นข้อสังเกตจากแอนิเมะเรื่องนี้นะครับ แล้วผมก็มองว่ามันสำคัญมากๆเลยก็คือ ค่านิยมหรือทัศนคติที่เปลี่ยนแปลงไปในปัจจุบัน ซึ่งก็คือไม่จำเป็นแล้วนะครับที่ผู้หญิงจะต้องรับหน้าที่ทำงานเป็นแม่บ้านเพียงอย่างเดียว ผู้หญิงก็สามารถทำอะไรที่เป็นอิสระได้ ทำงานออฟฟิศก็ได้ ทำงานในระบบไปเช้าเย็นกลับก็ได้ ส่วนผู้ชายก็สามารถทำงานเป็นพ่อบ้านดูแลบ้านได้ โดยไม่จำเป็นจะต้องนำเรื่องเพศมาเป็นขีดจำกัดว่าผู้ชายต้องทำงานอยู่นอกบ้าน หาเงิน ส่วนผู้หญิงต้องทำงานเป็นแม่บ้านอย่างเดียวเท่านั้น เรื่องนี้มันเป็นการสะท้อนว่าค่านิยมมันเปลี่ยนไปแล้วจริงๆครับ ซึ่งในภาพยนตร์ก็ทำให้เราเห็นว่ามิคุก็เต็มใจที่จะทำงานนอกบ้าน นำเงินเดือนมาเลี้ยงครอบครัว และเต็มใจให้สามีของเธอทำงานเป็นพ่อบ้าน ส่วนทัตสึก็เต็มใจที่จะทำงานเป็นพ่อบ้าน โดยที่ไม่อายใคร แม้บ่อยครั้งที่เขาจะไปจับจ่ายซื้อของ เจอคู่อริเก่า หรือเจอคนที่รู้จักเข้ามาหาเรื่องเขา เขาก็ไม่ตอบโต้นะครับ แล้วเขาก็บอกไปว่าเขาเป็นพ่อบ้านแล้ว เลิกเป็นนักเลงแล้วนั่นเองครับ ความสนุกอย่างหนึ่งที่ทำให้พ่อบ้านสุดเก๋าประสบความสำเร็จในการฉายทาง Netflix โดยเฉพาะในประเทศไทย ส่วนตัวผมเองนะครับ ก็น่าจะมาจากการที่เขามีพากย์ไทยครับ ผมลองฟังการพากย์ในแบบฉบับของญี่ปุ่นที่เป็น original นะฮะ ผมฟังแล้วมันก็รู้สึกว่ามันไม่ค่อยเข้าถึงอารมณ์ครับ แต่พอมาฟังในแบบการพากย์ไทย มันก็ทำให้เราอินไปกับเนื้อเรื่องและตัวละครได้อย่างเร็วมากๆครับ จังหวะจากโคนของการพากย์นั้นถือว่าดีมาก มีความเป็นมืออาชีพแบบสุดๆ มันสามารถเพิ่มอรรถรสของอนิเมะเรื่องพ่อบ้านสุดเก๋าไปได้อย่างเต็มที่เลยครับ อีกจุดหนึ่งที่ผมชอบมากก็คือ หนังจะแบ่งเป็นตอน ตอนหนึ่งในห้าตอนใหญ่นั้นเขาจะอุทิศให้กับแมวที่ทัตสึเลี้ยงนะครับ ซึ่งก็น่ารักดีนะฮะ เป็นสีสันที่ทำให้หนังเรื่องนี้มีความลงตัวด้วยนะครับ ทั้งหมดทั้งมวลที่กล่าวมา มันจึงทำให้ส่วนตัวของผมแล้วนะครับ ชอบอนิเมะเรื่องพ่อบ้านสุดเก๋ามากๆ เชื่อว่าหากใครก็ตามที่ต้องการจะคลายเครียด ไม่ต้องการตรรกะ แล้วต้องการจะผ่อนคลายอารมณ์ เมื่อได้ดูอนิเมะเรื่องนี้แล้ว จะทำให้ทุกคนมีอารมณ์ที่ดีขึ้น แถมยังสอดแทรกสาระบางประการได้อย่างเฉียบคมอีกด้วยนะครับ และรอที่จะให้มีการสร้างซีซั่นต่อไปอย่างใจจดใจจ่อเลยครับ ดังนั้นทาง Super Review Channel จึงขอให้คะแนนความชอบ พ่อบ้านสุดเก๋า The Way of the Househusband เอาไว้ที่ แปดเต็มสิบคะแนนครับ หากคุณชอบการรีวิวของเราก็ขอให้ช่วยกันกด Subscribe และกดไลค์เพื่อเป็นขวัญกำลังใจอันยิ่งใหญ่ในการสร้างคลิปดีๆครั้งต่อไปให้กับเรานะครับ ขอบคุณครับ